เคยซื้อที่แล้วได้กำไรฟุกๆเร็วๆบ้างไหม อ่าก็จะเล่าให้ฟัง มีนายหน้ากลุ่มหนึ่งนะที่เคยคุ้นเคยกันแหละเขาโทรมาว่ามีที่หน้าเอ่อโรงถ่ายกันตนา นะไร่ละสองล้านห้านะครับเก้าไร่กว่า ผมก็บอกให้มาดู เสร็จแล้วก็มาคุยกันนะ แล้วก็เขาบอกว่าไร่ละสองล้านสองล้านห้าผมก็บอกว่าสองล้านสี่ได้ไหมต่อลดให้แสนนึงไร่ละแสนได้ไหมเขาว่าได้ วางมัดจำแสนได้ไหมอีกสามเดือนก็มาจ่ายสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็หกเดือนเทกันเขาบอกได้ เสร็จแล้วเขาก็พาเจ้าของที่มานะ เป็นผู้หญิงอายุประมาณห้าสิบกว่า หน้าตาดีมากเลย กับน้องชายนะครับ มาก็มาคุยกันเสร็จแล้วก็เอกสาร บัตรประชาชนนะไม่ตรงคือเขาเปลี่ยนชื่อนะ แต่ไอ้หลักฐานการเปลี่ยนชื่อเขาไม่ได้เอามา ก็คุยกันอยู่พักหนึ่งเอาเอกสารเรื่องการทำสัญญามาให้เขาดู ปรากฏว่าไล่ไล่ไปน้องชายเขาไม่ไม่ตกลงข้อหนึ่ง ผมก็เลยสันนิษฐานวิเคราะห์ด้วยสายตาว่าคนนี้เป็นเจ้าของจริง ผมก็รับ จ่ายเงินมัดจำแสนเดียวอ่ะเราจะไปเอาอะไรมากนะ ก็วางมัดจำแสนหนึ่งนะ ตอนนั้นก็มีหุ้นส่วนด้วย เพื่อนเขาก็นั่งอยู่ฟังอยู่เขาก็บอกว่า เอ๊ะรู้ได้ไงว่าคนนี้เป็นคนเจ้าของจริง ผมก็บอกว่า เออ ถ้าไม่จริงเนี่ยเขาต้องยอมเราหมดทุกข้อเลย มีข้อเนี้ยน้องชายไม่ยอม ผมว่าวิเคราะห์แล้วใช่ตัวจริง ก็วางมัดจำไป อยู่มาประมาณหกเจ็ดวัน นายหน้าชุดนี้ก็โทรมาบอกว่าจะให้กำไรไร่ละแสนเอาไหมมีคนจะซื้อต่อ ผมก็ปรึกษากับเพื่อนเขาบอกเอา เอาก็เลยเราก็เลยขายต่อโดยการขายสัญญาต่อไปเลย โดยที่ให้กำไรเรามา ส่วนที่กำไรก็ให้เรามาไร่ละแสน ก็คือเก้าแสนกว่าบาท แล้วก็เอาสัญญาเราไปเลย ปรากฏว่าเขาต้องการจะไปทำสัญญาใหม่ กับกับคนซื้อใหม่นะ คนซื้อใหม่แล้วก็คนขายเดิมเนี่ยจะต้องทำสัญญากันใหม่ ปรากฏว่าคนขายใหม่เนี่ยเขาเอาทนายความมา แล้วก็ไล่สัญญากันทีละข้อละข้อละข้อ เพื่อจะวาง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนจากผมไป ปรากฏเขาจะตกลงกันไม่ได้นะคุยข้อนั้นก็ติดข้อนี้ก็ติด เสร็จแล้วผมก็เอ๊ะทำไงวะเนี่ยจะจะแห้วซะแล้วมั้ง <laughs> จะไม่ได้เงินแล้วมั้ง ก็เลย หนักๆเข้าตกลงกันไม่ได้นะ ผมก็เขาก็เลยขอสัญญาผมไปดู สัญญาที่ผมทำไว้ ปรากฏว่าข้อห้ามันมีข้อที่เคยเล่าให้ฟังว่าเออสามารถโอนให้ผู้หนึ่งผู้ใดได้อะไรต่ออะไรเนี่ย เสร็จแล้วเขาเขาชมเลยเขาบอกโอ้โหสัญญาผมแน่กว่าของเขาอีก เขาเอาสัญญาผมไปเลย มาเขียนซื้อต่อสัญญาผมไปเลย แล้วเขาก็ไม่จ่ายเขาจ่ายตามสัญญาผมไม่ต้องจ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย เออผมก็ได้เงินส่วนต่างมานะก็เล่าให้ฟังว่า เออมันมันมาจบตอนตอนที่ไอ้ข้อห้าของผมนี่แหละ นะที่ที่ผมเคยเอ่อถ่ายให้ดูสัญญานะ